สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ล วันนี้นะคะ เราจะไปเซี่ยงไฮ้กันเลสตี้วันเด
ตอนนี้เรารออะไร
รอขึ้นเครื่องบินอยู่นะคะ
โอเคค่ะ ไป กันเลย
เราออกตัวคือบินนะคะ เราออกตัวบิน5 ทุ่มครึ่งค่ะ เราก็อยู่บนเครื่องแล้วพร้อมที่จะเดินทางแล้วค่ะ อันนี้อิงปิงนั่งตรงนู้นนะคะ อันนี้มืออิงปิง
Okay.
ทำหน้าสวยๆหน่อยทำหน้าสวยๆหน่อย
ตอนนี้เราก็ใกล้จะ land แล้วนะคะ เป็นเวลา
เป็นเวลาตี 3
02:54 เวลาไทยนะคะ เวลาจีนบวกหนึ่งดูสิ โอ้โห ดู ความเมืองสวยไหมคะสวยไหมคะ ดูสิความเมืองสวยไหม
เรารับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ นั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองกันนะคะ
เอาละค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ hotel ของเรานะคะ เรา
เดินอย่างเดียวนะคะไม่มีรถนะคะ
มาที่
เราไม่ใช่คนจีนนะคะ เราไม่ได้อยู่เมืองจีนนะคะ เรามาเที่ยว เรา
เราก็อยู่บน ถนนอะไรสักอย่าง
ขนม ขนมพริก
เรามาถึงแล้วค่ะ Ji Hotel
แก้ว โอ้มัว
นี่ซ้อมเป็นเล่น
นี่ก็ขี้นก
ใส่เลยนึกว่ามันจะ
ก็มาดู เมนู breakfast นะคะ หมูข้าวผัด ไข่พะโล้อุ้ยไข่พะโล้อิงปิง ไข่ดาวนักเก็ตอ่ะ ได้กินได้แล้วแหละ ไปเอาจานมาเลยน้องปิง มีซาลาเปาด้วย นี่ ซาลาเปา แล้วก็เบเกอรี่ค่ะ
มีแต่ส้ม
กินข้าวกันก่อนเช็คอินนะคะ
Okay.
ข้าวโพดหนูกินทุกวันเลย ชิมซาลาเปากัน
เดี๋ยวเราจะเข้าห้องพักกันแล้วนะจ๊ะ everybody
แล้ว ตรงนี้ นี่คือห้องพักของเรานะคะ
ก็จะเป็นเตียง
มีเตียง
5 ฟุตนะคะ
5 ฟุตนะคะ แล้วก็นอนสบายเลย
แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ มีน้ำร้อนนะคะ
มีน้ำ
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นชุดชงชา นี่
ว้าว
ชานะคะ
ชาดำชาขาวแต่ไม่มีอะไร
ใส่ไปในนี้ แล้วก็คนชุบๆ
ค่ะ แล้วก็จะมีที่ เปิดไฟด้วยนะคะ
นี่เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ราวแขวนผ้า ไดร์เป่าผม ชักโครกผ้าเช็ดตัว เป็น shower อันนี้เป็นโซนห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว จุดแลนด์มาร์กกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน อันนี้เป็นร้านบะหมี่ ข้างๆอควาเรียม พี่ปิงหิวหรือยัง ตอนนี้ก็ได้เวลากินอาหารกลางวันของเราแล้วนะคะ เอาถ้วยหลบให้เขาหน่อย
ไม่รู้กินไปแล้ว
หมูทงคัตสึ หมูทอด โอเค
Okay.
เอาถ้วยมาใกล้ๆลูก กินเยอะๆเลย กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไป ชมซากุระกันต่อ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 
ใส่เสื้อ acting หนาวเฉยๆจริงๆมันร้อน
ไม่จริงหนาว
ร้อน
พลังงานดีๆอ่ะ พลังงานทุกอย่าง ตรงนี้คือดอกซากุระสีขาวนะจ๊ะ สวยมาก ของจริงสวยมากค่ะ นี่เป็นสะพานลอยวงเวียน แล้วก็มี ตรงกลาง สวยค่ะ อุ้ยอากาศก็ดีเนาะ ลมเย็น เขาบอกว่าเซี่ยงไฮ้อ่ะเป็น ยุโรปของเอเชียเลยนะ
Okay.
ลองดูสิ สวยไหม ถนนน่ะ
ว่าฝุ่นเยอะไปหน่อย
อ๋อ ฝุ่นเยอะเหรอลูก ลองคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ตึกนั้นนะคะ น้องโตน้องปิงคะ ตอนนี้เราเดินเดินเดินใกล้ถึงหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
สวยนะคะ
กาด
ว้าว
ห้ามมุมไหนก็ได้
มันก็บังตึกสิน้อง
ห้ามบังตึก ปิงต้องอยู่ เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเย็นกันเนาะ KFC
มากเลย
เออ เดินมา10,000 กว่าก้าวแล้ววันนี้
แม่คิดว่าเราจะเดินถึง2ตั้งแต่วันนี้อ่ะ ตั้งแต่ตี 1วันนี้เราเดินมาถึง2 กิโลหรือยัง
เกินแล้วค่ะ
3 กิโลหรือยัง
โอ้ยเป็น10 โลแล้วมั้ง
ฮะ เย้มาทำลายสถิติตัวเอง พี่ปิงขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงคนเดียวนะคะ ห้ามกดให้พี่ตองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กดปิด
โรงแรมนะคะจะแถมน้ำให้เรา8 ขวดขอได้แบบไม่จำกัดเลย แล้วก็มีชา
นี่นะคะ
แบบนี้ แล้วก็ข้างล่างก็มี
อุ้ยฉันชอบกินอันนี้มาก
candy เราก็ต้มน้ำนะคะ มีกาต้มน้ำให้ในห้อง มีกาต้มน้ำให้นี่นะคะ
นี่ แล้วก็
เสร็จแล้วเราก็เอา ชา ไปใส่ในกา แล้ว ก็เท ใส่จอกนะคะ
แล้วก็จบ
กับคนจีนไง
อันนี้พี่ตองซื้อมาเป็นข้าวเช้านะคะ
ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก ล้างหรือยัง อะ โอ้ ชอบ อะไม่กินเหรอ
ยาก่อน